สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ มื้อนี้มาพ้อฟาร์มควายเพิ่นอยู่ติดถนนกลางบ้านเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นนัดเจ้าของแล้วไว้แล้วก็สิขออนุญาตถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องผมเบิ่งคือเก่าล่ะครับนี่ เป็นฟาร์มควายเป็น ฟาร์มควายกลางบ้านไหมพี่น้องเข้ามาแล้วก็เห็นหลักอีหยังของเราพวกนี้พี่น้องแปลกๆเนี่ย เขาค่อยไปถามข่าวแล้วออกครับ ผู้ใดรวมตัวเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ที่แน่ๆกดกระดิ่งไว้เด้อครับค่ามีคลิปใดที่เปิดราคาพี่น้องสิได้รู้ก่อนหมู่เด้อครับเด้อ ค่ามีควายดีคุณภาพดีราคามาตรฐานพี่น้องสนใจหาซื้อกะสิได้รู้ก่อนหมู่ นี่ครับเบิ่งฟาร์มเราเข้ามานี่โอ้เป็นแม่น้อยแม่สาวนี่ครับสองตัว ตัวนี้มีสามตัวครับแต่ว่าเราแยกไปทงน้าแล้วส่วนหนึ่งแล้วว่าพี่น้อง ถามกันนอกรอบว่าหัน แต่มื้อนี้เสียพี่น้องมาเบิ่งพระเอกเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ครับนี่ เป็นพ่อพันธุ์ดังของฟาร์มเราเลยครับ แต่ว่าก็ดังในเขตอำเภอภูเขียวแล้วล่ะเนาะนานเนาะเอาหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำซื้อให้เพื่อนท่านผู้ชมรู้จักนะครับ
ซื้อโด่งครับ ครับอยู่ฟาร์มโชกุนนี่แหละครับ
ฟาร์มโชกุนบ้าน
บ้านเรือ
บ้านเรือ
อำเภอภูเขียวครับจังหวัดชัยภูมิ
อำเภอภูเขียวตำบลแยงครับนี่
ตำบลกุดยมครับ
ตำบลกุดโยมเป็นเจ้าของ
ครับ
พ่อพันธุ์ซื้ออย่างครับพ่อพันธุ์เพิ่นนี่
ซื้อบูมครับ
ซื้อบูม
บูมร้อยล้าน
บูมร้อยล้าน
ครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับ
อ๋อบูมร้อยล้านพ่อพันล้านลูกเอาร้อยล้านตี
ครับ ครับลูกเอาร้อยล้านก็พอแล้ว
ลูกบ่หมื่นล้านก็เพิ่นเด้อ
บอดอกครับบอหลายปานนั้นมันที่อยู่ยาก
โอ้นี่ลูกเบิ่มพันล้านแม่เด้ครับบัดนี้
ครับแม่เป็นลูกสาวพญาหงส์ครับ
ลูกสาวพญาหงส์
ครับ
เป็นลูกสาวของพญาหงส์อีกเที่ยนึง
อ่า ครับ อายุสองปีเก้าเดือนครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่ง
โอ้สองปีเก้าเดือน
ครับ
ความสูงเท่าใดแล้วครับตอนนี้
ความสูงร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้า
ครับกำลังสัตว์กำลังเนื้อกำลังออกครับ
กำลังขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เริ่มทับเราตีครับซุมือนี่
กาเปิดผสมให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ครับใกล้บ้านใกล้เลี้ยงเคียงกันนี่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ว่า
ครับได้ประมาณสามสิบโตแล้วครับที่ทับนะครับ
โอ้ได้สามสิบตัวแล้ว
ครับ
ลูกท่านออกมาเห็นบ่ว่าผลงานนี่
ลูกโตแรกน่าสิอยู่บ้านดอนจำปาครับออกแล้วครับ
โอ้ออกแล้วอยู่บ้านดอนจำปาเป็นตัวแรกเลย
ก็ฝากพี่ไปตามหาเบิ่ง
โอ้เดี๋ยวจะเป็นน้ำหายท่านผู้ชมผมเบิ่งดอกพี่น้องครับว่าเสียลูกดีซ้ำใดเนาะ
ครับ ครับ ครับแม่ควายตาขวัญ
แม่ควายตาขวน
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเราตระกูลเบิ่มเพิ่นว่าให้ลูกดีเบิดได้แม่นบ่
ครับ ครับก็ให้ลูกเนื้อแล้วครับเนื้อหนังนะครับจังซี่แล้วครับ
นี่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศในคอกเลยครับคุณ
ครับ
นี่ครับเบิ่งเอาใต้ขวาเบิ่ง ความใหญ่ความหนา พี่น้องอาจสิบ่เห็นบ่ชัดแน่เลยครับเราอยู่คอกน้อยๆเบิ่งผ่านนี่แหละครับผ่านคอกเอา
ครับ
ว่าครับเบิ่งดู ควายสองปีเก้าเดือนนะครับตัวบักใหญ่ จำปึ๊ดเลย อีกอัตลักษณ์ครบเลยเป็นบ่ครับนี่
ครับอัตลักษณ์ครบครับตาแต้มแก้มจ้ำ
ว่าครับเบิ่งดูครับ ตาแต้มแก้มจันรอเราเอาการดำเบิดเลยพี่น้อง
ครับ สันปะคอคอปะเข่ง
ขออ่องเบิดครับเบิ่งคอดูครับพวก
สันตรงท้ายดีไข่ดีครับ
ถ่ายดีใครดีแต่ว่าถ่ายเข้าไปเบิ่งบ่ได้เบิ่งได้ทั้งหน้านี่ล่ะพี่น้อง
ไข่เสมอ ครับ <laughs>
เพราะเพิ่นอยู่คอกจำกัดมันเข้าไปก็บ่มีมุมกว้างดอกพี่น้องมันแคบครับนี่เบิ่งทั้งนอกนี่ครับเบิ่ง ว่าครับโอ้ เป็นตาน้ำเชื่อแข็งแรงอยู่เนาะครับเนาะ
ครับน้ำเชื่อดีครับ
ช่วงนี้เน้นทับสดอย่างเดียวติครับ
ทับสดเลยครับเพราะว่าอายุมันยังบ่ฮอดครับ
โอ้รีดน้ำเชื้อบ่ได้
อายุว่า เกือบสี่ปีค่อยสิรีดครับ
โอ้เกือบสี่ปีป้ายังอีกเป็นปีพุ่นด้วยซั่น
ทับสดกะ ครับแบ่งราคาพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับพันห้า
พันห้า
ครับช่วงโปรโมชั่นปีนี้ครับที่เปิดปีใหม่นะครับ
โอ้เนี่ยสิเปิดรับ
ครับภายในปีครับช่วงมันที่เข้าอายุสามปีนะครับตอนนี้สองปีเก้าเดือน
ผสมเนี่ยพันห้า ครับรับประกันจากเทียกับพันห้านี่
พันห้าคือ มาเที่ยแรกก็ซ้ำให้ครับซ้ำแล้วก็ถ้าบ่ติดก็เอามาอีกครับ
โอ้ เอามาอีก
ครับมีใบให้มีใบทับให้มีหยัง
เอาสองเทียมันบ่ มีใบให้อยู่แมันบ่
เอาให้จนติดพุ่นแล้วครับ
โอ้เอาให้จนเตียด
<laughs> ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเขาครับบ่ได้ยาก
โอ้ในราคาเกษตรกรเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากเลี้ยงควายใส่พัฒนาหาพ่อพันธุ์ที่มีเรามีก่อของเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนี่ครับตัวเนี่ยพี่น้องปัว
ครับ ครับ คือตัวนี้เอามาต้นน้อยครับ
โอ้มาอยู่น้ำเจ้าเต็น้อยเลย
เอามาต้นน้อยก็บ่ได้นำเข้ามากระดอกกระเดี่ยครับ
ครับ
เป็นสายพัฒนา
มามาใหญ่น้ำเจ้านี่ละมันบ่
ครับ
เนี่ยครับ ได้ข่าวว่าฉายาคนมักทับขนาดที่ตัวเนี่ยมันบ่ครับตัวนี้
เมีย ครับ ครับสายเสริงครับมักเสริง
<laughs> สายเซิงมาแล้วพี่น้อง
ครับคือเอามาเนี่ยซ้ำให้เลย
ฉายา ครับ
ถ้าบ่ติดเรามาซ้ำอีกได้ครับ
เอาไว้เอามาอย่างเดียวครับเพราะว่า
ครับ
พระเอกพระเอกนี่เพิ่นมักเซิงอย่างเดียวเจ้าของแล้วว่าพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็เบอร์โทรติดต่อสอบถามเองครับ
ครับ เบอร์โทรกับ อยู่ของร้านอ้อยนะครับ
โอ้
ของ
เดี๋ยวจะ
แต่ว่าให้เป็นของพ่อเลี้ยมครับ พ่อเลี้ยมเพราะว่าเราที่อยู่นี่ตลอด
โอ้ของพ่อเลียม
ครับโอ้เบอร์
บ่ได้เบอร์เดียวกับฟาร์มพุ่นติ
เบอร์เดียวกับฟาร์มพุ่นแล้วครับ
เออเอาเดี๋ยวลงเบอร์ฟาร์มพุ่นให้ซะนะ
ครับเบอร์ฟาร์มพุ่นก็ได้น้องปาล์มก็ได้
เนี่ยพี่น้อง เกษตรกรบ้านใกล้เรือนเคียงหรือบ้านไกลอยากร้องกับมาร้องเบิ่งครับนี่
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ดังบ้านเรือนะครับตำบลกุดยมนี่ครับ
ครับ ครับ
เป็นอีก
ควายดีสายเลือดดีราคาประหยัด
สายเลือดดีครับ
ครับ
ราคาย่อมเยาเกษตรกรพี่น้อง
พัฒนาได้ย่อมเยาครับ เพื่อเกษตรกร
เนี่ยเพิ่นกินตุ้ยตุ้ยอยู่ครับนี่
ครับ
เพราะว่าเรานี่เพิ่นให้ ลูกดีเบิดแล้วแม่นบ่ครับนี่
ครับลูกดีครับ
บอกครับเพิ่นแข็งขา
ครับได้ประมาณสามสิบโตแล้วครับ
อืมครับสามสิบตัวแล้ว
ก็ช่วงนี้ลูกๆก็กำลังออกมากันนะครับ
ทยอยออกแล้วเนาะ
ครับ
เนี่ยครับพ่อพันธุ์ดีพ่อพันธุ์ดังแถวอำเภอภูเขียวกับมีบ่กี่ตัวดอกเนาะแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งในหันล่ะพี่น้องผมก็สิทยอยทยอยสรรหาไปพี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ
ครับ <laughs> พัฒนาน้ำกันครับพัฒนาน้ำกัน
เพราะว่าผมกับมือใหม่ครับ ครับใจรักครับใจรักงัวควายแต่บ่เคยเลี้ยงงัวควายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกไปก็ค่อยไปเรื่อยก็เสาะหาพี่น้องได้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้นั่นไปเรื่อยเนาะครับเนาะเอาคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับผู้ใดสนใจอยากหาแม่พันธุ์มาผสมแท้ๆกับมาติดต่อตามเบอร์โทรในคลิปด้วยพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หกนาที